เพราะผมก็กลัวพี่เพราะผมก็กลัวกลัวเขาแบบมาทำผมพี่เพราะผมก็เจ็บมาเยอะ ตอนนั้นผมหลับอยู่พี่ผมนอนอยู่ก็คือคนเมาอ่ะพี่ใช่คนเมา ตื่นมาก็เห็นเขาอยู่ปิดประตูแล้วแต่ได้ยินเสียงอะพี่
อ๋อ
ใช่
แสดงว่าน้องเขาเปิดประตูออกไปเองหาเองเลยใช่ไหมคะ
ผมไม่แน่ใจเปิดเองไม่เองคือตอนนั้นผมก็นอนอยู่พี่คือคนเมาอ่ะพี่แบบสลืมสลืออ่ะพี่
อ่า
ใช่ครับ
หลังจากนั้นยังไงต่อเราได้รู้ตัวตอนไหนแล้วได้ออกมาตอนไหน
รู้ตอนที่เขาปิดประตูพี่
อ๋อ
ใช่ปิดประตูคือผมก็ ใส่กำลังใส่กางเกงเสื้อผ้าพี่ประมาณเนี้ยพี่คือออกไปก็คือไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ใช่
คือระหว่างนั้นคือเราไม่ได้ออกไปเพราะว่ามีการโทรหาพ่อแม่อยู่
ใช่เพราะผมก็กลัวพี่เพราะผมก็กลัวกลัวเขาแบบมาทำผมพี่เพราะผมก็เจ็บมาเยอะเอาง่าย
เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาเขาทำร้ายร่างกายด้วยเหรอคะ
ทำพี่ผมก็ทำเขาบ้างเอาผมพูดเป็นลูกผู้ชายเลยพี่ก็คือทำเขาด้วยปัญหาชีวิตอะพี่
อ่า
ใช่จนแบบผมอยากถอยออกมา
เออ
เพื่อมาอยู่กับแม่เพราะแม่ ใช่พี่ประมาณเนี้ยพี่
บาสบาสเลิกกับคนที่ท้องหรือยังครับ
เออ
ผมเลิกคือหมายถึงผมมาพยายามเลิกพี่แต่คือเขาจะไม่เลิกกับผม ใช่ก็คือในความรู้สึกผมว่าเลิกไปแล้วอะพี่เข้าใจปะเลิกไปแล้วคือผมคิดแต่ก็เรื่องลูกแค่นั้นพี่
แต่ยังตัดไม่ขาดกันอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ตัดไม่ขาดหมายถึงเขาก็ยังมาวนเวียนกับผมไงพี่
อืม
ใช่
แต่ไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันแล้ว
ใช่ เป็นอาทิตย์แล้วพี่
อ่ะ ไอปัญหาที่เลิกลากันเนี่ยสาเหตุหลักๆอะเพราะว่าอะไร
คือปัญหาชีวิตปกติเลยพี่คือ ความใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือไปด้วยกันไม่ได้หลายๆอย่างพี่
เห็นว่าเขาเคยทำร้ายร่างกายเราด้วย
ก็ทำพี่คือผมทำเขาด้วยเขาทำผมด้วย
อืม
ใช่พี่ก็คือหมายถึงผมก็เป็นผู้ชายผมก็ผิดอะทำผู้หญิง
เออ
ใช่
ตอนนั้นทะเลาะกันเรื่องอะไรอะคะที่ทะเลาะ
แต่ ทะเลาะกันส่วนมากเขาจะติดเพื่อน แล้วก็ ฟังคนอื่นมากกว่าครอบครัวพี่ประมาณนั้น
เห็นว่าล่าสุดเนี่ยเขา ฟันเราเหรอคะหรือยังไง
ใช่พี่คือผม ทะเลาะกันมีปากเสียงไงพี่ผมพยายามจะเด่งตัวออกห่างแล้วก็คือแบบช่วงอารมณ์ร้อนแล้วคือแบบใจผมไม่เอาแล้วพี่ตอนนั้นอ่ะ
อืม
ผมคิดอย่างเดียวก็คือเรื่องลูกพี่ ใช่แต่ให้ผมทำไงได้ถ้าเกิดผมกลับไปผมเจ็บอ่ะพี่ มีน้องรุ่นน้องเขาแนะนำมาพี่คือผมก็ได้คุยหาเขาใช่คุยหาก็คือชมชอบกันอ่ะพี่ใช่ผมก็ชอบเขาน้องอ่ะ
ลักษณะคุยกันคือชอบ ชอบไม่ใช่เป็นลูกค้าไม่ได้อะไร
ใช่ ไม่ใช่พี่
อืม
ก็คือน้องเขาก็ชอบผมผมก็ชอบเขาก็ผมก็เพิ่งคุยกับเขาได้แค่อาทิตย์เดียวอ่ะพี่
อ๋อ
เรารู้ไหมคะว่าทางน้องออยเนี่ยเขาก็มีสามีและมีลูกเหมือนกัน
ใช่ ไม่รู้คือเขาไม่ได้บอกเขาบอกว่ามีแต่ลูก
อืม
ใช่
กับออยนี่ถึงขั้นคบหาเราไหมหรือแค่คุยอยู่ครับตอน
ก็คุยอยู่ครับพี่
อ่า
คุย
ครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ไปโรงแรมด้วยกัน
หลายครั้งแล้วพี่ไม่ใช่เหรอ
โอ้หลายครั้งแล้ว
ใช่สักประมาณสองครั้งสามสองครั้งสามครั้งใช่
แต่สถานะยังไม่ได้ตกลงกัน
ทุกครั้งที่ไปเนี่ยทาง
อ่า
ก็คือเขาก็ยังไม่แน่นอนผมผมก็ยังไม่แน่นอนกับเขาใช่ประมาณเนี้ยพี่เอาความที่ผมคุยอะพี่
อืม
คนท้องรู้ได้ไงครับว่าเราไปรีสอร์ทนั้นน่ะ อันนี้เราทราบไหม
คนท้อง
เขาติดตามเรายังไง
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมอยู่ซอยนี้พี่และรีสอร์ทใกล้ๆอยู่แถวนี้ก็ผมก็เคยพาเขาไปเปิดอะไรเงี้ยตอนที่แบบ
เขาตามเรายังไง
มาบ้านคือนอนไม่ได้อย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ย
ในช่วงเวลานั้น เนี่ยเขาตามราวีเราไหมหรือว่าเขาเลิกขาดหรือว่าเขา
ตามพี่ตามแต่ผมก็พยายามดิ่งเพราะอะไรเพราะผมกลัวลูกไงพี่ผมเพราะลูกอยู่กับเขา
อืมก็คือยังดึงเขาไว้
ใช่ ใช่แต่
แต่ก็คือไม่ได้มีสัมพันธ์ไปเอาเอ้ยไปได้กันอะไรอย่างนี้
ไม่ ไม่ใช่พี่ใช่ประมาณนั้นแหละพี่คือผมก็เอาไงได้ลูกอะพี่แล้วคือผมเจอหน้าเขาอย่างเงี้ยพี่ผมก็ อดไม่ได้อะพี่เข้าใจว่าคน
คือทางผู้หญิง
ใช่ใช่ตอนนี้ผมคิดได้แค่เรื่องลูกอย่างเดียวพี่ผมกลัวไงพี่ผมกลัวแบบลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาใจเขาทำได้อย่างเงี้ยพี่
คนท้องนี่คืออารมณ์เขาอารมณ์รุนแรงอย่างนี้อยู่แล้วไหมครับหรือว่ายังไง
อันรุนแรงพี่รุนแรง
ยังไงครับส่วนมากคือ
ก็ส่วน
มีอะไรบ้างที่ผ่านมา
หึงหวงเราเหรอหรือว่าปัญหาอะไร
ก็มี ทะเลาะกันก็หลายๆอย่างพี่ทำร้ายร่างกายกันก็ผมก็ทำเขาบ้างเขาก็ทำผมบ้างก็คือไม่ยอมกันอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ก็คือที่ผมเลือกที่จะคุยกับคนอื่นก็คือแบบผมก็เปิดใจอะพี่คือผมก็เจ็บมาเยอะผมไม่อยากกลับไปทั้งเจ็บทั้งตัวทั้งร่างกายผมทั้งจิตใจผม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ